สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 22 กันยายน 2567 นะคะทุกคนวันอาทิตย์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบเลยก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 21 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะ วันที่ 21 นะคะ ใจให้เด่น 7 และ 6 วันนี้หลุดพี่น้อง หลังจากที่เข้ามาหลายวันเติบอยู่พี่น้องค่ะ เข้าตัวเด่นหอยม้านะคะ ทุกคน วันนี้มา 8 4 8 3 2 หลุดพี่น้อง 7 กับ 6 ใจหลุดเลยไม่มีใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนวันที่ 21 เลขเด่นประจำวันห้อยไหมห้อยมา 2 7 หลุดนะคะ วันที่ 22 FC อยากหยุดพักผ่อนก็หยุดได้นะคะ ทุกคนเข้ามาหลายมือแล้วพี่น้องหยุดจาก 2-3 มือก่อนค่อยมาตามใหม่เด้อพี่น้องเด้อมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าพี่น้องขาแอดมินเองอยากให้เข้าทุกวันนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่ 22 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลข 9 และเลข 8 ทุกท่านคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ต่อไปนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดทุกมือเด้อค่ะพี่น้อง เรามาดูค่ะทุกคน 9 นะคะ 94 93 92 96 8 นะคะ 89 84 82 83 นะคะ ทุกคนวันนี้ไม่ค่อยได้เลขเด่นประจำวันเลยนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าตัวเลขหลายตัวจับคู่ยากนะคะ ทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ 8998 นะคะ คู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะ ทุกคนมือนี้ใจมัก9449พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้ ถ้าพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้ค่ะพี่น้อง ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล1 1 1 กับ 6 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน แล้วแต่ความชอบนะคะถ้าท่านไม่ชอบเด่นแยกกับเด่นประจำวันที่ใจจับให้สามารถจับ เลขเด่นแยกกับเลขเด่นประจำวันถ้าไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้เนาะพี่น้องสามารถจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนขาแล้วแต่ความชอบพี่น้อง บางมื้อบางวันก็มีในนี้บางวันก็ไม่มีนะคะทุกคนขา ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่22กันยายน2567นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันๆกันสุบูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า